สวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน หรือว่าท่านจะชมอยู่ที่เรือหรือว่า อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เราได้มา พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการทางแห่ง ชีวิต ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับผมก็พยายามที่จะบอกถึงความสำคัญ ของการเดินทางใน ชีวิตของเรา ทางแห่งชีวิต มันแตกต่างไปกว่าทางโลกนะครับ ทางของวิถีของโลกทางของโลกิยะเนี่ยนะครับมันก็มีวิถีชีวิตของมัน แต่ว่าทางแห่งชีวิตเนี่ยมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า จุดจบมันไม่เหมือนกัน ทางแห่งโลกิยะเนี่ยนะครับมันเป็นทางที่ ไหลไปตามกระแสของค่านิยมของวัตถุนิยม ทางแห่งโลกิยะเนี่ยมันไหลไปตามความรู้สึกเป็นไปตามอารมณ์ ของเราเอง ไม่มีการบรรยะบรรยังนะครับใน ความปรารถนา ในความต้องการในการกระทำในการพูดในการคิดอะไรต่างๆดังนั้นวิถีชีวิตอย่างนี้เนี่ยมันก็พบจุดจบไม่ดีหรอกครับ ไม่มีใครในโลกนะครับที่ดำเนินชีวิตในวิถีของโลกิยะแล้วจะจบลงด้วยความสุข จบลงด้วยความอบอุ่น จบลงด้วยความจุใจ และจบลงใน เมือง บรมสุขเกษมหรือว่าเป็นเมืองแห่งความสุข ส่วนมากแล้วเราจะจบลงด้วยกองทุกข์ ความผิดหวัง ความเสียใจ มีบาดแผล และในที่สุดนะครับคงจะปลายทางก็คงจะไม่หนี ใครๆก็รู้นะครับ คนที่ปล่อยตัวกินเหล้าเมายาเล่นการพนัน ผิดศีลผิดธรรม ชีวิตอยู่ใน เป็นทาสของกามารมณ์อะไรพวกเหล่านี้มันก็จบลงในบึงไฟนรกนะครับมันถ้าไม่ ในรกสถานที่ใดมันก็เป็นนรกอยู่ในอกเนี่ยนะครับมันเป็นทั้งสองอย่าง พวกเราก็ไม่อยากจะเห็นคนหนึ่งคนใดนะครับเดินอยู่ในวิถีทางที่ มีทุกข์นะครับเดินอยู่ก็มีทุกข์จบลงก็ยิ่งทุกข์อะไรในทำนองนั้นแต่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เดินอยู่ในเส้นทางที่มีความสุข ทางนี้อาจจะเป็นทางคับแคบสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็จะพาไปในทางสุขได้ วันนี้ผมอยากจะนำ พระธรรมของพระเจ้าสืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะครับถึงพระเยซูคริสต์ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องทางที่จะทำให้คนเนี่ยมีความสุขได้นะครับ ในพระธรรมแมทธิว บทที่ 5 ซึ่งเป็นคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูคริสต์ในวันนี้จะอ่านในบทที่ 5 นะครับข้อที่ 6 บอกว่าความสุขมีแก่ผู้ที่หิวกระหายความชอบธรรมเพราะเขาจะได้อิ่มบริบูรณ์ ทุกคนไม่อยากจะอยู่ ในชีวิตนะครับแบบว่างๆหรือว่าไม่อยากจะเป็นแก้วน้ำที่มีน้ำแต่ครึ่งเดียว หรือว่ามีชีวิตที่ว้าวุ่นอยากจะมีชีวิตที่ อิ่ม นะครับอิ่มในที่นี้ก็คือว่าเป็นความอิ่มใจ หลายครั้งหลายคราวนะครับเราอิ่มท้อง นะเราอิ่มความรู้นะเราอิ่มประสบการณ์เราอิ่มในหลายๆอย่างนะครับเราอิ่มอกอิ่มใจในหลายเรื่อง แต่ว่า ความอิ่มใจ ข้างในลึกๆมันไม่มีข้างในมันกลวงข้างในมันแห้งข้างในมันเป็นเหมือนกับทะเลทรายนะครับมันร้อนระอุ เราก็อยากจะให้จิตใจของเราเนี่ยนะเย็นและจิตใจของเราเนี่ยมีความสุขและจิตใจของเรามีความสงบ พระเยซูคริสต์จึงบอกว่า สิ่งนี้จะเกิดขึ้นแก่ผู้ที่หิวกระหายความชอบธรรม ต้องเข้าใจนะครับว่าพระเยซูคริสต์เนี่ย ใช้ชีวิต อยู่ใน ตะวันออกกลาง แล้วก็ที่นั่นเนี่ยก็มี ทะเลทราย มีถิ่นทุรกันดารเป็นที่รู้จักกัน ถ้าคนหนึ่งคนใดเนี่ยนะครับหลงไปในถิ่นทุรกันดารอยู่ในทะเลทราย เขาก็จะไม่มีน้ำที่จะดื่ม ไม่มีอาหารที่จะรับประทาน เขาก็จะ เดินวกวน และในที่สุดเขาจะ เสียชีวิตด้วยการขาดอาหารและก็ขาดน้ำถ้าโชคดีนะครับบางคนอาจจะไปพบโอเอซิส เราเรียกว่าเป็นสวรรค์ของชาวทะเลทรายนะครับก็จะมีที่นั่นก็จะมีอาหารแล้วก็จะมีน้ำแล้วก็จะมีความบริบูรณ์ ผมก็ปรารถนานะครับหวังอย่างยิ่งว่า พี่น้องทั้งหลายที่กำลังเดินอยู่ในทะเลทรายของโลกนี้ในถิ่นทุรกันดารของโลกนี้นะครับได้พบโอเอซิส ในพบอาหาร พบความอุดมสมบูรณ์พบในสิ่งที่ทำให้เกิดความสุข ความสมบูรณ์อยู่ในจิตใจได้ ทีนี้ในความหมายของความว่าหิวกระหายที่พระเยซูคริสต์พูดหนึ่งเนี่ยพระเยซูเข้าใจและพวกที่เดินทางในทะเลทรายในถิ่นทุรกันดารเขาจะเข้าใจคำนี้ดีนะครับ พระองค์ไม่ได้ใช้ถึง คำแบบหิวอาหารหรือว่าอยากน้ำธรรมดา ภาษาที่พระเยซูใช้นี่เป็นภาษาที่ใช้ค่อนข้างจะพิเศษใช้เหมาะกับคนที่เดินในถิ่นทุรกันดารเดินอยู่ในที่ทะเลทราย เมื่อ บุคคลผู้นั้น เกิดกระหายน้ำและหิวอาหาร และก็มีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้อาหารมื้อนั้นและก็ถ้าไม่ได้น้ำดื่มในเวลานั้นเขาอาจจะเสียชีวิตนั่นหมายความว่ามันเป็นการหิวมันเป็นความกระหายอย่างสุดๆแล้ว ไม่ใช่หิวธรรมดาไม่ใช่กระหายธรรมดา แต่ว่ามันเป็นความอยากได้ถ้าไม่ได้ก็จะต้องตาย ดังนั้นพระเยซูคริสต์เลยจึงบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าคนหนึ่งคนใด ปรารถนาที่จะให้ใจนั้น เต็มบริบูรณ์ด้วยสันติสุขด้วยสิ่งดีๆด้วยพระพรอย่างเต็มที่พระองค์บอกว่าผู้นั้นจะต้องเป็นคนที่มีความหิวมีความกระหายที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตามปกติธรรมดาแล้วนะครับว่าในความเป็นมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยนะครับ จะต้องหิว และต้องกระหาย ถ้าคนหนึ่งคนใดไม่หิวคนหนึ่งคนใดไม่กระหาย ก็หมายความว่าคนนั้นป่วย อาจจะเป็นโรคใดโรคหนึ่งและอยู่ในอันตราย นะผมอยากจะบอกกับพี่น้องคริสเตียนในเวลานี้ว่าถ้าจิตใจของเรา ไม่หิวไม่กระหายพระวจนะของพระเจ้าไม่หิวไม่กระหายที่จะทำ หรือว่าดำเนินชีวิต ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าถ้าความปรารถนาอยากเข้าเฝ้าพระเจ้าความปรารถนาอยากอธิษฐานกับพระเจ้าความปรารถนาอยากจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าถ้าความปรารถนาอันนี้ความหิวอันนี้ความกระหายอันนี้มันหายไปโอ้ อันตรายแล้วนะครับนี่อันตรายอย่างมากๆเพราะว่าผู้ที่จะรับความอิ่มในชีวิตขณะที่อยู่ในโลกนี้จะต้องเป็นบุคคลที่มีความหิวมีความกระหายอันนี้เป็นธรรมชาติของ ผู้ที่รู้จักพระเจ้าและผู้ที่เติบโตในพระเจ้า ดังนั้นผมก็อยากจะขอเตือนสตินะครับและก็อยากจะสร้างความหิวความกระหายให้แก่พี่น้องนะครับว่าจำเอาไว้นะครับถ้าเมื่อไหร่ความรู้สึกว่าหิวน้ำพระทัยของพระเจ้าหิวที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องหิวที่จะอ่านพระคำของพระเจ้านะครับหิวที่จะเรียนรู้ทางของพระเจ้าถ้าความหิวอันนี้หายไป ขอให้เราแก้ไขเถอะครับ เพราะว่านั่นมันจะนำความตายมาสู่จิตวิญญาณของเราดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงตรัสอย่างนี้ว่าบุคคลผู้ใดที่หิวกระหายความชอบธรรมก็เป็นสุขดังนั้นถ้า คุณยังมีความหิวมีความกระหายรักการอ่านพระคัมภีร์รักการอธิษฐานรักการไปโบสถ์รักการนมัสการรักการรับใช้พระเจ้าโอ้แสดงว่าท่านปกตินะครับคุณกำลังปกตินะครับแต่ว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้นั่นหมายความว่าเราอยู่ในอันตราย เราป่วยฝ่ายวิญญาณแล้วนะครับ ในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับถ้า คุณผู้ฟังนะครับมีปัญหาทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณ แล้วก็อยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อก็สามารถติดต่อมายังเราได้นะครับโดยเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับเราก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อนที่จะอธิษฐานเผื่อแล้วก็ หาคำตอบให้แก่ พี่น้องทุกคนได้วันนี้เวลาหมดแล้วครับน่าเสียดายเหลือเกินและเราจะพบกันในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรขอให้ท่านอิ่มเอิบไปด้วยพระพรของพระเจ้าขอให้ชีวิตมีชัยชนะมีความรุ่งเรืองและมีความเข้มแข็งทะยานขึ้นไปอย่างนกอินทรีขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับสวัสดีครับ